สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง เรื่องราวของเกษตรกรคนหนึ่ง ที่ไม่ได้แตกต่างจากเกษตรกรคนอื่นๆ มากนัก แต่สิ่งที่ทำให้ผมแตกต่าง อาจจะเป็นใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และความคิดที่พร้อมจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ผมชื่อภูผาครับ เป็นลูกชาวนา เกิดและโตในหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคอีสาน ภาพที่คุ้นตามาตั้งแต่เด็ก คือทุ่งนาสีเขียวขจี ควายที่ไถนา และรอยยิ้มของพ่อแม่หลังเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่รอยยิ้มนั้นมักจะเจือด้วยความเหนื่อยล้า และความกังวลเรื่องราคาข้าวที่ไม่แน่นอน ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ ผมไม่เคยอยากเป็นชาวนาเลย ผมอยากเป็นอย่างอื่น อยากทำงานในเมือง อยากมีชีวิตที่สะดวกสบาย ไม่ต้องตากแดดตากลม แต่เมื่อเรียนจบมัธยมปลาย ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้ผมได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัย ผมจึงต้องกลับมาช่วยพ่อแม่ทำนา ช่วงแรก ๆ ผมทำทุกอย่างแบบขอไปที ทำตามที่พ่อแม่บอก ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้คิดอะไรมาก ผลผลิตก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร แถมยังเจอปัญหาต่างๆ มากมาย ทั้งโรคระบาด แมลงศัตรูพืช และภัยแล้ง ทำให้ผมรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง วันหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมก็มองไปรอบๆตัว เห็นทุ่งนาที่แห้งแล้ง เห็นใบหน้าที่เหี่ยวย่นของพ่อแม่ ผมก็เริ่มคิดว่า เราจะปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอ เราจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลองทำอะไรเลยเหรอ ผมเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตร จากหนังสือ อินเทอร์เน็ต และจากเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ ผมได้เรียนรู้ว่าการทำเกษตรไม่ใช่แค่การปลูกข้าวแล้วรอเก็บเกี่ยว แต่เป็นการบริหารจัดการ การวางแผน การใช้เทคโนโลยีและการตลาด ผมเริ่มทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เริ่มจากปรับปรุงดิน ปลูกพืชหมุนเวียง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ ผลผลิตของผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าผลผลิต คือความรู้และความมั่นใจที่ผมได้รับ ผมเริ่มมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และพัฒนาอาชีพเกษตรกร ผมตัดสินใจเข้าร่วมโครงการอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ได้พบปะกับเกษตรกรคนอื่นๆ ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ และได้แรงบันดาลใจมากมาย ผมเริ่มนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำเกษตร ใช้แอปพลิเคชันในการวางแผนการปลูก การจัดการน้ำและการพยากรณ์อากาศ ใช้โดรนในการสำรวจแปลงนา และใช้โซเชียลมีเดียในการขายผลผลิต ผมเริ่มสร้างแบรนด์ของตัวเอง สร้างเรื่องราวของสินค้า และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ผมไม่ได้ขายแค่ข้าว แต่ผมขายเรื่องราวของข้าว ขายความใส่ใจในการผลิต และขายสุขภาพที่ดี ผมเริ่มแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับเกษตรกรคนอื่น ๆ ในหมู่บ้าน จัดอบรม ให้ความรู้ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายเกษตรกร ผมอยากเห็นเกษตรกรคนอื่น ๆ มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมอยากเห็นหมู่บ้านของผมพัฒนาไปข้างหน้า แน่นอนว่าระหว่างทางก็มีอุปสรรคและความท้าทายมากมาย ทั้งปัญหาเรื่องเงินทุน ปัญหาเรื่องตลาด และปัญหาเรื่องความเชื่อมั่น แต่ผมไม่เคยยอมแพ้ ผมมองว่าทุกปัญหาคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ผมเชื่อว่าการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำเกษตรยุคใหม่ เพราะโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา เราต้องเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้และอยู่รอดได้ ผมเชื่อว่าเกษตรกรยุคใหม่ ต้องเป็นมากกว่าแค่คนปลูกข้าว เราต้องเป็นนักธุรกิจ นักการตลาด นักเทคโนโลยี และนักสื่อสาร เราต้องมีความรู้ความสามารถรอบด้าน เพื่อที่จะบริหารจัดการธุรกิจเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมเชื่อว่าเกษตรกรยุคใหม่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ต้องกล้าที่จะคิดนอกกรอบ และต้องกล้าที่จะลงมือทำ เราต้องมองหาโอกาสใหม่ๆ และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรของเรา ผมเชื่อว่าเกษตรกรยุคใหม่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เราต้องทำเกษตรแบบยั่งยืน ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และไม่สร้างผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค ผมอยากให้ทุกคนมองอาชีพเกษตรกรด้วยมุมมองใหม่ อาชีพเกษตรกรไม่ใช่แค่อาชีพที่ยากลำบากและยากจน แต่อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สำคัญ อาชีพที่สร้างอาหารให้กับโลก อาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และอาชีพที่สร้างความสุขให้กับชีวิต ผมอยากให้ทุกคนภูมิใจในอาชีพเกษตรกร และร่วมกันพัฒนาอาชีพเกษตรกรให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน เราจะสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับวงการเกษตรไทยได้อย่างแน่นอน และนี่คือเรื่องราวของผม เรื่องราวของเกษตรกรยุคใหม่ ที่พร้อมจะพัฒนาตัวเอง พิชิตความท้าทาย และสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองในแง่มุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากประสบการณ์ตรงของผมเอง ในการเป็นเกษตรกรที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างที่ผมได้เล่าไปในตอนที่แล้วว่า ผมเริ่มจากการเป็นเกษตรกรที่ทำตามพ่อแม่สั่ง ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมตระหนักได้ว่า ถ้าผมยังทำแบบเดิมๆ ผมก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ผมจึงเริ่มศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง แต่การพัฒนาตนเองไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และความมุ่งมั่นอย่างมาก ผมต้องเผชิญกับอุปสรรค ความท้าทายมากมาย ทั้งจากภายนอกและจากภายใน อุปสรรคจากภายนอกคือปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตร เช่น สภาพอากาศที่ไม่แน่นอน ราคาผลผลิตที่ไม่แน่นอน และการแข่งขันที่สูง แต่ผมมองว่าอุปสรรคเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่ใช่แค่เกษตรกรเท่านั้น สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้วิธีการรับมือกับอุปสรรคเหล่านี้ เราต้องวางแผนล่วงหน้า เราต้องเตรียมพร้อม รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ และเราต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ผมเรียนรู้ว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญมาก เป้าหมายคือสิ่งที่ช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ เป้าหมายคือสิ่งที่ช่วยให้เราไม่ท้อแท้เมื่อเจอปัญหา และเป้าหมายคือสิ่งที่ช่วยให้เราวัดผลสำเร็จของการพัฒนาตนเอง ผมตั้งเป้าหมายว่า ผมอยากเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ ผมอยากมีรายได้ที่มั่นคง ผมอยากมีชีวิตที่ดี และผมอยากช่วยพัฒนาวงการเกษตรไทย เมื่อผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ผมก็เริ่มวางแผนว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ผมแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ และกำหนดระยะเวลาในการทำแต่ละเป้าหมายย่อย ผมเริ่มจากการพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเอง ผมอ่านหนังสือ ฟังบรรยาย และเข้าร่วมอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ผมเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ และวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ผมพยายามทำความเข้าใจในทุกๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตร ผมเริ่มจากการปรับปรุงดิน ปลูกพืชหมุนเวียง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และควบคุมศัตรูพืชด้วยวิธีธรรมชาติ ผมทดลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก เพราะผมรู้ว่าความผิดพลาดคือบทเรียนที่ดีที่สุด ผมเริ่มจากการสร้างแบรนด์ของตัวเอง สร้างเรื่องราวของสินค้า และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ผมใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทสินค้า และติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ผมพยายามสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของผม เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ นอกจากอุปสรรคจากภายนอกแล้ว ผมยังต้องเผชิญกับอุปสรรคจากภายใน อุปสรรคจากภายในคือความคิดและความเชื่อที่จำกัดความสามารถของตัวเอง ผมเคยมีความคิดว่า เราเป็นแค่ชาวนา เราคงไม่มีวันประสบความสำเร็จ ผมเคยมีความเชื่อว่า การทำเกษตรเป็นอาชีพที่ยากลำบากและยากจน ความคิดและความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งผมไว้ ไม่ให้ผมพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ ผมต้องพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดและความเชื่อเหล่านี้ ผมเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง ผมมองว่าการทำเกษตรไม่ใช่แค่อาชีพที่ยากลำบากและยากจน แต่อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่สำคัญ อาชีพที่สร้างอาหารให้กับโลก อาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และอาชีพที่สร้างความสุขให้กับชีวิต ผมเริ่มกับการมองหาข้อดีของตัวเอง ผมพบว่าผมมีความอดทน ความขยัน และความตั้งใจ ผมมีรู้ความสามารถในการทำเกษตร และผมมีรักในอาชีพเกษตรกร ผมเริ่มจากการให้กำลังใจตัวเอง ผมบอกตัวเองว่า เราทำได้ เราเก่ง เรามีความสามารถ ผมให้กำลังใจตัวเองทุกครั้งที่เจอปัญหา และผมให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงความคิดและความเชื่อไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ ถ้ามีความตั้งใจจริง สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จักตัวเอง เราต้องรู้ว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ และเราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ เมื่อเรารู้จักตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างตรงจุด เราจะสามารถใช้จุดแข็งของเราให้เกิดประโยชน์ และเราจะสามารถแก้ไขจุดอ่อนของเราได้ นอกจากนี้การมีคนรอบข้างที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน คนรอบข้างที่ดีคือคนที่ให้กำลังใจเรา คนที่สนับสนุนเรา และคนที่คอยช่วยเหลือเรา ผมโชคดีที่มีพ่อแม่และครอบครัวที่ให้กำลังใจและสนับสนุนผมเสมอ ผมมีเพื่อนเกษตรกรที่คอยช่วยเหลือ และแลกเปลี่ยนความรู้กับผม และผมมีลูกค้าที่ให้การสนับสนุนสินค้าของผม การมีคนรอบข้างที่ดี ช่วยให้ผมมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเอง ช่วยให้ผมไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และช่วยให้ผมประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ผมอยากให้ทุกคนมีคนรอบข้างที่ดี และเป็นคนรอบข้างของคนอื่นเช่นกัน เราต้องให้กำลังใจ สนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองของผม หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความล้มเหลว ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ผมเองก็เคยล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งล้มเหลวในการปลูกพืช ล้มเหลวในการขายสินค้า และล้มเหลวในการบริหารจัดการธุรกิจ แต่สิ่งที่ทำให้ผมแตกต่างจากคนอื่นๆ คือผมไม่เคยยอมแพ้ต่อความล้มเหลว ผมมองว่าความล้มเหลว คือบทเรียนที่มีค่า และเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง ผมเคยลงทุนปลูกแตงโมจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าแตงโมเป็นโรคระบาดทำให้ผลผลิตเสียหายทั้งหมด ผมเสียเงินไปจำนวนมาก และรู้สึกท้อแท้เป็นอย่างมาก ตอนนั้นผมคิดว่าเราคงไม่เหมาะกับการทำเกษตร เราคงต้องยอมแพ้ แต่หลังจากที่ผมตั้งสติได้ ผมก็เริ่มคิดว่าทำไมเราถึงล้มเหลว เราทำอะไรผิดพลาด ผมเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโรคแตงโม ผมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และผมวิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลว ผมพบว่าสาเหตุหลักของความล้มเหลวคือ ผมไม่ได้ป้องกันโรคอย่างถูกวิธี ผมไม่ได้เลือกพันธุ์แตงโมที่ทนทานต่อโรค และผมไม่ได้ดูแลแปลงแตงโมอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ผมรู้สาเหตุของความล้มเหลวแล้ว ผมก็เริ่มวางแผนว่าจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำรอย ผมเริ่มจากการเลือกพันธุ์แตงโมที่ทนทานต่อโรค ผมศึกษาข้อมูลและเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของผม ผมเริ่มจากการป้องกันโรคอย่างถูกวิธี ผมใช้สารชีวภาพในการป้องกันโรค และผมดูแลแปลงแตงโมอย่างใกล้ชิด ผมเริ่มจากการปรับปรุงวิธีการปลูก ผมใช้เทคนิคใหม่ๆ เพื่อให้แตงโมเจริญเติบโตได้ดี และผมดูแลแตงโมอย่างเอาใจใส่ ผลปรากฏว่าการปลูกแตงโมในครั้งต่อมาประสบความสำเร็จอย่างมาก ผมได้ผลผลิตที่ดี และผมขายแตงโมได้ราคาดี ผมสามารถชดเชยความเสียหายจากครั้งก่อนได้ และผมยังมีกำไรเหลือ จากเหตุการณ์นั้นผมได้เรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ถ้าเราไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว เราก็จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ ผมอยากให้ทุกคนมองความล้มเหลวด้วยมุมมองใหม่ มองว่าความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง มองว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสำเร็จ ผมอยากให้ทุกคนกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเสี่ยง และกล้าที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด เมื่อเราล้มเหลว เราต้องตั้งสติ วิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลว และเรียนรู้จากความผิดพลาด เราต้องไม่ยอมแพ้ เราต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ และเราต้องพยายามให้มากขึ้น ผมเชื่อว่าถ้าเราทุกคนมีความคิดแบบนี้ เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่เราทำ นอกจากนี้การมีทัศนคติเชิงบวกก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ทัศนคติเชิงบวก คือการมองโลกในแง่ดี การมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ผมเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีทัศนคติเชิงบวก พวกเขามองว่าทุกปัญหาคือโอกาส พวกเขามองว่าทุกอุปสรรคคือความท้าทาย และพวกเขามองว่าทุกความล้มเหลวคือบทเรียน ผมอยากให้ทุกคนฝึกฝนการมีทัศนคติเชิงบวก เริ่มจากการมองหาสิ่งดีๆในชีวิต เริ่มจากการขอบคุณในสิ่งที่เรามี และเริ่มจากการให้กำลังใจตัวเอง เมื่อเรามีทัศนคติเชิงบวก เราก็จะมีความสุขมากขึ้น เราจะมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ และเราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการ เราต้องสนุกกับการเรียนรู้ สนุกกับการพัฒนาตัวเอง และสนุกกับการเดินทาง เมื่อเราสนุกกับกระบวนการ เราก็จะมีความสุขกับผลลัพธ์ และเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ยั่งยืน และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับความล้มเหลว และการมีทัศนคติเชิงบวกของผม หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเครือข่าย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ ในการที่จะเติบโตและประสบความสำเร็จในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผมเชื่อว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง เราทุกคนต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น เราต้องการคำแนะนำ เราต้องการแรงสนับสนุน และเราต้องการโอกาส การสร้างเครือข่ายคือการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น ๆ ที่มีความสนใจและเป้าหมายเดียวกัน การสร้างเครือข่ายคือการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ การสร้างโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และการสร้างโอกาสในการทำธุรกิจ ผมเริ่มสร้างเครือข่ายตั้งแต่ผมเริ่มทำเกษตร ผมเข้าร่วมกลุ่มเกษตรกรต่างๆ ผมไปงานสัมมนาและงานแสดงสินค้า ผมติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการ ผมพบว่าการสร้างเครือข่ายเป็นประโยชน์อย่างมาก ผมได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ จากเกษตรกรคนอื่น ผมได้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และผมได้รับโอกาสในการทำธุรกิจ ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง ผมต้องการหาตลาดใหม่สำหรับสินค้าของผม ผมได้ติดต่อกับเพื่อนเกษตรกรคนหนึ่งที่ทำธุรกิจส่งออกสินค้าเกษตร เพื่อนเกษตรกรคนนั้นได้แนะนำผมให้กับบริษัทส่งออกแห่งหนึ่ง และผมก็ได้ทำสัญญาส่งออกสินค้ากับบริษัทนั้น ผมสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ดี และผมมีรายได้เพิ่มขึ้น จากเหตุการณ์นั้น ผมได้เรียนรู้ว่า การมีเครือข่ายที่ดีสามารถสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้ การสร้างเครือข่ายไม่ใช่แค่การรู้จักคนเยอะๆ แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เราเชื่อใจและไว้วางใจ สิ่งที่สำคัญในการสร้างเครือข่ายคือ การให้ เราต้องให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ และให้โอกาสแก่คนอื่น เมื่อเราให้เราก็จะได้รับกลับมาเช่นกัน ผมพยายามช่วยเหลือเกษตรกรคนอื่น ๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผมให้คำแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคการทำเกษตร ผมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของผม และผมให้โอกาสในการทำธุรกิจ ผมพบว่าเมื่อผมให้ ผมก็ได้รับกลับมาเช่นกัน เกษตรกรคนอื่น ๆ ให้ความเคารพและไว้วางใจผม พวกเขาให้ความช่วยเหลือผมเมื่อผมต้องการ และพวกเขาให้โอกาสในการทำธุรกิจ การสร้างเครือข่ายต้องใช้เวลาและความพยายาม เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ๆ เราต้องให้ความช่วยเหลือพวกเขา และเราต้องรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ ผมพยายามติดต่อกับเพื่อนในเครือข่ายของผมอย่างสม่ำเสมอ ผมโทรศัพท์ไปคุยกับพวกเขา ผมส่งข้อความไปทักทายพวกเขา และผมไปเยี่ยมพวกเขาเมื่อมีโอกาส ผมพบว่าการรักษาความสำคัญเป็นสิ่งสำคัญ การรักษาความสัมพันธ์ช่วยให้เครือข่ายของเราแข็งแกร่ง และการรักษาความสัมพันธ์ช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากเครือข่ายของเราอย่างยั่งยืน นอกจากเครือข่ายในวงการเกษตรแล้ว ผมยังสร้างเครือข่ายในวงการอื่น ๆ เช่น วงการธุรกิจ วงการการศึกษา และวงการสังคม ผมพบว่าการมีเครือข่ายที่หลากหลายเป็นประโยชน์อย่างมาก ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ จากคนในวงการต่างๆ ผมได้มุมมองที่แตกต่าง และผมได้โอกาสในการพัฒนาตัวเอง ผมอยากให้ทุกคนสร้างเครือข่ายที่หลากหลาย สร้างความสัมพันธ์กับคนในวงการต่างๆ และเรียนรู้จากพวกเขา ผมเชื่อว่าถ้าเรามีเครือข่ายที่แข็งแกร่งและหลากหลาย เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆ สิ่งที่เราทำ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายของผม หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการปรับตัว ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ ในการที่จะอยู่รอดและเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ ถ้าเราไม่ปรับตัว เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราจะไม่สามารถแข่งขันได้ และเราจะไม่อยู่รอดได้ ผมได้เห็นเกษตรกรหลายคนที่ล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่ยอมปรับตัว พวกเขาทำในสิ่งเดิมๆที่เคยทำมาตลอด พวกเขาไม่สนใจเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกเขาไม่สนใจความต้องการของผู้บริโภค และพวกเขาก็ล้มเหลวในที่สุด ผมเองก็เกือบจะล้มเหลว เพราะผมไม่ยอมปรับตัว ในช่วงแรก ๆ ที่ผมทำเกษตร ผมทำในสิ่งที่พ่อแม่ผมสอน ผมปลูกข้าวแบบเดิมๆ ผมขายข้าวแบบเดิมๆ และผมคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จได้ แต่ปรากฏว่าผมไม่ประสบความสำเร็จ ราคาข้าวตกต่ำ ผมขายข้าวไม่ได้ และผมขาดทุน ตอนนั้นผมเริ่มคิดว่าเราทำอะไรผิดพลาด เราต้องเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรสมัยใหม่ ผมเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ผมเรียนรู้ความต้องการของผู้บริโภค และผมเริ่มปรับตัว ผมเริ่มจากการปลูกพืชที่หลากหลาย ผมไม่ได้ปลูกแค่ข้าว ผมปลูกผัก ปลูกผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ ผมทำให้ฟาร์มของผมมีความหลากหลาย และผมลดความเสี่ยงในการขาดทุน ผมเริ่มจากการใช้เทคโนโลยีในการทำเกษตร ผมใช้โดรนในการสำรวจแปลงนา ผมใช้แอปพลิเคชันในการวางแผนการปลูก และผมใช้โซเชียลมีเดียในการขายสินค้า ผมเริ่มจากการปรับปรุงคุณภาพสินค้าของผม ผมปลูกพืชที่ปลอดสารเคมี ผมดูแลพืชอย่างเอาใจใส่ และผมสร้างแบรนด์ของตัวเอง ผลปรากฏว่าการปรับตัวทำให้ผมประสบความสำเร็จ ผมมีรายได้เพิ่มขึ้น ผมขายสินค้าได้ในราคาที่ดี และผมมีความสุขกับการทำเกษตร จากเหตุการณ์นั้น ผมได้เรียนรู้ว่าการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วเราต้องพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ ผมอยากให้ทุกคนฝึกฝนการปรับตัว เริ่มจากการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เริ่มจากกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และเริ่มจากพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ การปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้ความอดทน แล้วมันต้องใช้ความกล้า แต่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถปรับตัวได้ ถ้ามีความตั้งใจจริง และถ้าเราปรับตัวได้ เราก็จะสามารถอยู่รอด และเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การมีความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน ความคิดสร้างสรรค์ คือความสามารถในการคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ ความคิดสร้างสรรค์ คือความสามารถในการแก้ปัญหา และความคิดสร้างสรรค์ คือความสามารถในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ผมเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาสามารถคิดค้นวิธีการใหม่ ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ พวกเขาสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และพวกเขาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการ ผมอยากให้ทุกคนฝึกฝนการมีความคิดสร้างสรรค์ เริ่มจากการตั้งคำถาม เริ่มจากการมองหาสิ่งใหม่ๆ และเริ่มจากการทดลอง เมื่อเรามีความคิดสร้างสรรค์ เราจะสามารถสร้างความแตกต่าง เราจะสามารถแข่งขันได้ และเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับตัวและความคิดสร้างสรรค์ของผม หวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของความสุข ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และเป็นสิ่งที่เกษตรกรยุคใหม่หลายคนมองข้ามไป หลายคนคิดว่าความสุขคือการมีเงินทองมากมาย ความสุขคือการมีชื่อเสียงโด่งดัง และความสุขคือการมีอำนาจ แต่ผมเชื่อว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านั้น ความสุขอยู่ที่ใจของเรา ความสุขอยู่ที่การที่เราพอใจในสิ่งที่เรามี ความสุขอยู่ที่การที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และความสุขอยู่ที่การที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผมเคยคิดว่าความสุขคือการมีเงินทองมากมาย ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน ผมทำงานหนัก ผมลงทุน ผมเสี่ยง แต่ปรากฏว่าผมไม่มีความสุข ผมเครียด ผมกังวล และผมไม่มีเวลาให้ครอบครัว ตอนนั้นผมเริ่มคิดว่าเราทำอะไรผิดพลาด เราต้องเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มมองหาความสุขที่แท้จริง ผมเริ่มทำในสิ่งที่ผมรัก ผมเริ่มช่วยเหลือผู้อื่น และผมเริ่มพอใจในสิ่งที่ผมมี ผมเริ่มจากการทำเกษตร ผมรักการทำเกษตร ผมมีความสุขกับการได้ปลูกพืช ผมมีความสุขกับการได้ดูแลสัตว์ และผมมีความสุขกับการได้เห็นผลผลิต ผมเริ่มจากการช่วยเหลือผู้อื่น ผมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของผมให้กับเกษตรกรคนอื่นๆ ผมช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก และผมทำประโยชน์ให้กับสังคม ผมเริ่มจากการพอใจในสิ่งที่ผมมี ผมขอบคุณในทุกสิ่งที่มี ผมไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และผมมีความสุขกับชีวิต ผลปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงทำให้ผมมีความสุข ผมไม่เครียด ผมไม่กังวล และผมมีเวลาให้ครอบครัว จากเหตุการณ์นั้น ผมได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายใน ความสุขอยู่ที่การที่เราพอใจในสิ่งที่เรามี ความสุขอยู่ที่การที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และความสุขอยู่ที่การที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผมอยากให้ทุกคนมองหาความสุขที่แท้จริง เริ่มจากการทำในสิ่งที่เรารัก เริ่มจากการช่วยเหลือผู้อื่น และเริ่มจากการพอใจในสิ่งที่